เฮ้ย เฮ้ย แตกนะครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
วันนี้ผมก็จะพามายัดมณีนะครับ ยัดมณีแบบไม่มีกิจกรรมนะครับ เราก็มาดูว่ามันจะยากหรือจะง่ายนะครับ ถามว่าทำไมถึงยัดมณีธาตุนะครับ ก็คือจะเพิ่มความแรงอาวุธประมาณ 2-3 เท่านะครับ ถ้าเทียบจากยัดกับไม่ยัดนะครับ โอเคครับ อันที่2ครับ ผมก็จะยัด 49 นะครับ 49 แล้วก็เอาเป็นธาตุดินเนาะ ยัดไปเลย เฮ้ย ติดแล้วนะครับ โอเคครับ ติดแล้วผมก็จะต่อไปก็จะเป็นเอาเป็น White Pearl เนาะ เป็นแม่นครับ ติด แล้วก็เป็น Black Pearl ครับ ติดนะครับ ติดนะครับ โอ้แล้วก็เป็นเด็กเนาะ ติดหมดเลยครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ผมก็จะยัด 69 ครับ 69 เอาเป็นดินเนาะ ดินเหมือนเดิมครับ ธาตุดิน ผมว่าแตกนะรอบนี้ แตกจริงด้วยครับ งั้นเอาเป็น ไฟเนาะ ไฟครับ ไฟ เฮ้ย แตกว่ะ เฮ้ย เฮ้ย แตกนะครับ เอาเป็น White Pearl ครับ จริงๆไม่อยากยัดธาตุนี้เลยนะ ติดแล้วครับ โอเคครับ ต่อไปก็ยัดแบบเดิมครับ เอา เป็นแม่นยำ แตก โอ้โห ติดครับ แล้วก็เป็น Black Pearl เนาะ เพิ่มความแรงของอาวุธนะครับ ติดนะครับ เอาเป็นเด็กนะครับ แตกว่ะ ยิ่งหายากอยู่นะเด็กเนี่ย แตกครับ ก็อีก2ช่องยัดอะไรดี ยัดเลือดเนาะ เอาเป็นเลือด 1,000แล้วกันนะครับเนาะ เลือด 1,000 เพราะมันวางเยอะ เลือด 1,000 ไปเลย ติดนะครับ ส่วนครับของที่แตกครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ แตก3เนาะ แตก3ก็เปิดนะครับ คือมันจะได้ถุงมณีเวล10นะครับ มาลองเปิดว่าจะได้อะไรนะครับมณีเวล10โอ้ ได้ออสเลือดนะครับ ออสเลือดครับ แล้วก็ได้ มณีธาตุป้องกันเวล1มณีธาตุโจมเวล2ครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจครับปล่อยเลย ก็ จบไปนะครับสำหรับ การยัดมณีในตอนที่ไม่มีกิจกรรมนะครับ ก็ยากง่ายก็ตามสะดวกนะครับ จะยัดไม่ยัดก็แล้วแต่ครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย